สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 29 นะฮะเดือนมีนานะครับเดี๋ยววันที่ 30 นะครับดาวพุธจะย้ายนะฮะแต่วันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับทำอะไรก็ตามก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะแล้วก็นะครับในเรื่องของดาวพุธย้ายนะฮะ เมื่อวานนี้นะฮะลงคลิปนะครับใน 4 คลิปนะฮะ ปรากฏว่ามี 2 คลิปนะครับที่เสียงไม่มีนะครับในช่วงต้นคลิปนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยอิทธิพลดาวพุธนะครับเอาจริงๆเลยนะจะให้ดูว่าดาวพุธย้ายนะครับระมัดระวังเรื่องของการติดต่อการสื่อสารผิดพลาดระมัดระวังการหลุดหลงลืมนะครับระมัดระวังนะครับคือโอ้โหมีหลายเรื่องครับแต่ว่าไปเนี่ย มันมี 7 เรื่องครับที่ต้องระมัดระวังครับผมเรียกว่าเตือนเรื่องสำคัญ 7 ภัยที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะลองเข้าไปดูได้ครับเพราะว่ามี 7 เรื่องนี้นะครับที่ดาวพุธย้ายตั้งแต่วันที่ 30 มีนาครับถึงวันที่ 2 มิถุนาครับก็คือ 2 เดือนอย่างนี้ไปนะฮะ ก็เรียกว่าจะเจอกันโดยรวมนะครับเจอกันค่อนข้างทั่วหน้านะฮะแต่ว่าจะมากหรือน้อยแตกต่างกันนะครับใน 7 เรื่องนี้นะครับ7 เรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ระมัดระวังกันด้วยนะครับดาวพุธนี่มันดาวเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเกี่ยวกับไหวพริบนะฮะแล้วก็มันก็ไปกระทบนะครับกับ ราศีต่างๆที่แตกต่างกันนะครับถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มันก็จะมีอยู่ 4 ราศีนะครับที่ดาวพุธย้ายรอบนี้คือ 2 เดือนนี้นะฮะจะเจออิทธิพลนะฮะหรือเจอเอฟเฟกต์ของดาวพุธเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นมันจะมี 4 ราศีไหนครับก็ลองเข้าไปชมนะฮะผมทำครบเบ็ดเสร็จครบถ้วนนะฮะ4ราศีฮะที่ต้องระมัดระวังนะฮะเรื่องของดาวพุธย้ายคุณจะเจอเรื่องสำคัญอะไรที่กระทบเราเป็นพิเศษครับแต่ว่าอย่าเพิ่งแตกตื่นตกใจไปนะครับเพราะว่าบางคนโอ้โหเจอ เห็นแล้วเครียดนะฮะฟังแล้วแม่สี่ราศีต้องระวังไม่อยากฟังเลยก็มีเพราะว่าฟังแล้วกลัวเครียดนะครับแต่ไม่ต้องกลัวฮะ ทุกเรื่องนะครับจำนะฮะเวลาที่ผมพยากรณ์นะฮะแล้ว อะไรที่ต้องระวังอะไรที่แบบ แหม ต้องแบบเน้นๆพิเศษครับผมจะหาทางออกให้นะครับแล้วก็ผมจะพยายามหาทั้งวิธีการหาทางออกทุกรูปแบบนะครับให้เพื่อที่จะเอาไว้ มันเหมือนกับมีเงื่อนกลในปัญหาเกิดนะครับแล้วก็มันมีเฉลยนะครับเหมือนกับเราให้โจทย์ที่มันยากๆเพราะว่าดาวมันค่อนข้างยากนะครับเวลาแต่ละดาวที่มันเสียนะครับหรือว่าดาวแต่ละดวงที่มันส่งอิทธิพลด้านลบให้กับแต่ละราศีครับแต่ผมก็จะมีเฉลยก็คือทางออกให้เสมอนะฮะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับทุกเรื่องที่ เตือนหรือระวังนะครับ ตั้งแต่นี้นะครับตั้งแต่อดีตด้วยแล้วก็จนถึงอนาคตนะฮะถ้ามีคลิปเหล่านี้ครับผมจะมีทางแก้ทางออกให้เสมอครับไม่ใช่แบบทักอย่างเดียวไม่ดีนั่นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอะไรแค่นี้จบมันก็กลายเป็นว่าเหมือนกับพาคุณ ไปกลางทางแล้วก็ปล่อยคุณไว้บนเกาะนะครับแต่อันนี้ก็จะพาไปที่เกาะแล้วก็พากลับมาด้วยนะครับจากนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะฮะโอเคเนาะ เพราะว่าบางที สมัยก่อนนะฮะตอนที่ผมไม่ได้ดูดวงครับสมัยก่อนผมชอบดูดวงนะตอนเด็กๆนะฮะสนุกดีนะครับหมอดูหลายๆแห่งนะฮะตอนเด็กๆก็จิ๋วนะฮะประมาณสัก10 11มันก็ไม่เด็กเนาะประมาณนี้ครับแล้วก็แถวบ้านก็จะมีหมอดูตามต้นโพเงี้ยครับแล้วก็จะไปดูนะครับคุณลุงคุณตาไปคุยเขาด้วยนะฮะสนุกดีฮะเพราะว่าไม่ได้ดูหลักๆคือไปคุยแล้วก็ไปดูเขาคุยอะไรกันเงี้ยนะฮะนี่แหละนะครับก็จะไปดูนะฮะแล้วก็เจอทักเจอเตือนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่มีทางออกให้เราก็เอ๊ยยังไงต่อนะครับเนี่ยพอมาพยากรณ์เองก็จะพยายามหาทางออกให้ครับเลขและสีมงคลนะครับในช่วงวันนี้มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลข7นะครับนะใช้เลข7ได้นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข6นะครับเลขต่อมาคือเลข0นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือเลข5นะครับส่วนเลขที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือเลข3นะครับเลข3เลขเดียวเนาะแล้วก็เรื่องของ สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีแดงนะฮะสีต่อมาครับสีน้ำตาลนะฮะสีต่อมาครับคือสีเทาแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือสีเหลืองนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีชมพูฮะตามหลักทักษาปกติได้เลยนะครับประมาณนี้นะฮะดาวพุธย้ายครับผมก็ห่วงหลายเรื่องหน่อยเพราะว่าดาวพุธช่วงนี้นะครับมันย้ายไปเจอดาวราหูนะฮะปกติถ้าไม่มีดาวราหู ตั้งรับเนี่ยโอเคมันโล่งเลยนะมันมีเรื่องดีๆเลยนะแต่ว่าถ้าเจอดาวราหูนะครับมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันต้องร้ายอย่างเดียวนะฮะ ด้วยความเป็นดาวพุธที่อยู่นะครับในราศีเมษเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องดีๆครับจากนั้นก็ลองดูได้ว่ามีคลิปอะไรบ้างที่ผมทำนะฮะ จะได้เข้าใจนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนชอบกลัวนะฮะเจอเรื่องอะไรครับว่าระวังและกลัวนะครับมันก็มีทางออกให้นะครับโอเคนะฮะ มีเพื่อนท่านนึงครับเขียนมานะครับถามข้อหนึ่งถามมาแล้วเขียนเขาเรียกว่า ปัญหาประมาณนี้ครับเยอะนะฮะในช่วงนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนเราคนเดียวนะหลายๆคนนะฮะ ถามเรื่องนึงครับว่า บ้านนะฮะ อยู่ติดกับ ที่ว่างร้างหรือบ้านร้างนะครับ บางบ้านอยู่ข้างด้านข้างซ้ายบางบ้านอยู่ด้านขวาเพื่อนๆอีกบางคนอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อนๆบางคนบ้านร้างอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็กลัวเพราะว่าไม่ใช่ร้างธรรมดาร้างแล้วรกเป็นพงป่าหญ้าเลยนี่ออกไหมฮะเหมือนกับดูหนังผีนะฮะ แล้วมีป่าหญ้าคือหญ้ามันขึ้นเต็มแล้วก็หน้าต่างมันก็โบนะครับประตูมันก็โบเป็นรูอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยครับกลัวนะฮะก็เลยถามว่าทำอะไรได้บ้างนะครับที่จะใช้แบบชั่วคราวนะฮะคือแบบโอ้โหคงจะทำอะไรอลังการแก้ฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆมันก็ต้องดูแบบพื้นที่พื้นทางนะครับแต่ว่าแบบ ที่ผมเคยเทสใช้นะครับในวิธีมีวิธีหนึ่งครับสมัยก่อนที่ผมตอนเป็น engineer นะฮะแล้วก็มีรับงานนะฮะรับการสร้างบ้านนะฮะอยู่บ้านหลังนึงนะครับเขาอยู่ในวัดนะฮะอยู่ในวัดเลยนะเป็นพื้นที่วัดนะฮะแล้วก็เขาก็สร้างบ้านนะครับแต่ไม่ใหญ่โตนะครับแต่ว่าก็ไปดูไปสร้างเขานะฮะแล้วปรากฏว่ารอบๆ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าวัดนะครับเข้าโบสถ์นะฮะมันก็จะมีข้างหลังวัดก็จะเป็นโกฏนะครับโกฏปูนนะฮะทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ เรียงกันเป็น โหเป็นเหมือนกับกระดานหมากรุกเลยนะครับแล้วก็บ้านก็อยู่ข้างหลังแล้วก็รอบๆก็เป็นโกฏหมดเลยครับก็น่ากลัวนะพอกลางคืนนะฮะ คนงาน ก็พักที่นั่นนะฮะก็จะเจอประจำนะฮะไม่ว่าเสียงไม่ว่าทั้งดึงไม่ว่าทั้งลมไม่ว่าทั้งโอ้มาทุกอย่างครับบางคนมาเป็นภาพนะครับเพราะว่านอนมุ้งนะฮะมันเหมือนกับมีคนยืนแล้วก็รู้สึกเหมือนมีคนยืนนะฮะก็พอหลับตาก็รู้สึกได้ว่ามีคนเดินรอบนะครับ รอบมุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพอลืมตา ไม่หายนะเจอเลยนะฮะเนี่ยก็มีแบบนี้นะฮะผมก็เลยแนะข้อนึงนะครับเพราะว่ามีสมัยก่อนผมมี ระฆังนะฮะระฆังเป็นระฆังถ้าจำไม่ผิดก็มาจากวัดระฆังนะครับวัดระฆังเขาจะมีระฆังนะครับแล้วก็ปลุกเสกทุกอย่างเต็มที่เลยนะครับก็เป็นระฆังแล้วก็มียันเขียนนะฮะยันโบราณนะครับ ก็เอามาห้อยนะครับฝั่ง ที่ อยู่ใกล้โกฏที่สุดนะครับเนี่ยแล้วก็แขวนแล้วพอเสียงระฆังมันจะเป็นใบโพนะตัวลูกตุ้มนะฮะเต้งต้องเต้งต้องนะครับนี่แหละแล้วพอเสียงมันกังวานเนี่ยแล้วมันกระทบกับ ตัวยันนะฮะมันเสมือนกับว่าแพร่กระจายนะครับในเสียงแล้วก็ในยันเหมือนกับประหนึ่งเราได้สวดมนต์ประมาณครับเพราะว่ามันเป็นยันเป็นมนต์นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมานะไม่มี อะไรจะมารบกวนเลยนะฮะเนี่ยก็ถ้าจะแนะนำก็ประมาณนี้ครับอาจจะเป็นระฆังนะครับที่วัดนะฮะแต่ไม่ใช่ไปเอาไปจิกเขานะไม่ใช่โอเห็นระฆังไปสอยมาหน่อยไม่ใช่ฮะก็ถ้ามีเขามีเช่าอะไรนะครับก็ลองมาใช้ได้นะครับลองมาดูนะฮะจะเล็กๆจะใหญ่เล็กนะฮะแต่ให้เสียงกังวานกังวานหน่อยก็ดีครับเพราะว่าของผมจะใหญ่กังวานนะครับก็มอบให้ที่บ้านก็เลยนะฮะ นี่แหละนะครับก็ลองนำไปใช้ได้ครับจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะเลยครับ หรือคุณกลัวคุณก็จะเปิดไฟหน้าบ้านไว้ก็ได้นะฮะถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามนะครับคุณจะเปิดไฟหน้าบ้านให้สบายใจก็ได้นะครับพวกแสงแล้วก็เสียงนะครับเป็นตัวที่แก้เกมหรือว่าแก้ทางสิ่งที่มองไม่เห็นได้ประมาณนี้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้ ก็หลักๆนะครับมีอย่างนะครับช่วงนี้คนจะมีปัญหาเรื่องของ การทำงานนะครับอาชีพแต่ละอาชีพค่อนข้างจะบางคนเริ่มตกงานมีนะเริ่มแบบมีการเปลี่ยนงานนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของอาชีพของแต่ละคนกันหน่อยนะครับพยายามเพิ่มศักยภาพนะครับในสายงานของเราแล้วก็พยายามอย่าสร้างปัญหานะครับแล้วก็พยายาม ตามน้ำนะครับอะไรที่หัวหน้าเจ้านายสั่งแล้วบางทีมันคนละหน้าที่กับเรานะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่ทุจริตนะครับคุณทำได้ทำนะฮะอย่าเพิ่งบ่นช่วงนี้คน อาจจะมีการคัดคนนะครับในช่วงนี้ออกไปบ้างนะครับผมเคยแนะนำนะฮะมี ลูกดวงครับสมัยก่อนเขาเรียกลูกดวงนะครับสมัยก่อนที่ตอนที่ผมยังดูดวงอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้ดูแล้วนะฮะ ก็มีเพื่อนท่านนึงครับเขา อยากจะเขาเป็นผู้รับเหมานะครับแล้วเขาก็ทำผู้รับเหมาก็เจ๊งนะฮะเจ๊งมาตลอดเลยครับถ้ารับกี่งานก็ถูกกรอกถูกโกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาเจอกันเนาะแล้วก็มาทำบ้านด้วยกันนะครับปรากฏว่าเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากทำรับเหมานะครับแล้วเขาไปเจอร้านกาแฟ อยากทำร้านกาแฟสมัยก่อนยุคนึงสังเกตไหมฮะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อยากทำร้านกาแฟเนี่ยครับก็อยากทำร้านกาแฟนะครับ ก็ปรากฏว่ามาคุยนะฮะมาปรึกษาหารือผมก็เลยแนะนำอย่างว่าเขามีทักษะเรื่องของการทำก่อสร้างนะฮะก็เลยแนะนำให้ลองมาทำพวกน็อกดาวน์นะครับเป็นซุ้มกาแฟน็อกดาวน์นะฮะ ปรากฏว่า ขายดีนะ ทำกาแฟทำซุ้มนะฮะไม่อยากก็จะกลายเป็นว่าไม่ขายกาแฟแล้วนะฮะทำบ้านน็อกดาวน์เล็กๆครับเป็นซุ้มเป็นมีทุกขนาดนะฮะจนปัจจุบันโอ้โหรวยมหาศาลเป็น เรียกว่าอูฟู่เลยนะฮะนี่แหละนะครับบางทีดวงคนเรามันมีทริคนะครับอยากในสิ่งอย่างหนึ่งที่เราเขาเห็นแต่เผอิญเราถนัดแบบนึงเราก็ กาแฟเหมือนกันแต่ว่าสร้างอาคารให้เขาหรือว่าสร้างเป็นเคาน์เตอร์ให้เขาเป็นพวกนี้ครับเนี่ยมันก็ได้เนาะฉะนั้นเอาที่เราถนัดแล้วกันนะฮะโอเคครับมาดูรายละเอียดเรื่องอื่นมานะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องอื่นยาวดูดวงดีกว่านะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับเดี๋ยวมีอะไรที่รายละเอียดอื่นๆก็จะมาคุยกันแบบนี้นะครับเพราะว่าเผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ในบางเรื่องที่เราคุยกันได้เนาะ ขอบคุณ Super Thanks แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันครับดูดวง12ราศีครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันฮะเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎเป็นวันที่มีเรื่องของการเดินหน้านะครับในการทำงานที่ดีขึ้นภารกิจใดที่คุณทำวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงครับมันมีคนจับผิด หรือว่าอาจจะ กลั่นแกล้งรังแกนะฮะอันนี้เหมือนดราม่าหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ดราม่าก็คือ ใครที่เราทำงานด้วยครับเขาไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานมันก็เลยกลายเป็นว่าทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วเราต้องช่วยเหลือดูแลแก้ไขเป็นพิเศษนะครับแต่โดยรวมนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญนะฮะหรือว่าถ้ามีภารกิจอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษ นะครับไม่ว่าจะเจรจาต่อรองยื่นหนังสือยื่นเอกสารนะครับหรือว่าจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะก็พอจะทำได้นะครับแล้วก็ มีคนช่วยเหลือด้วยนะครับดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับก็ยังมีคนช่วยเหลือมีคน เรียกว่าอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่าถ้าต้องการให้คำตอบหรือว่าต้องการให้ใครช่วยอะไรก็ตามเอ่ยปากก็จะเรียกว่าสำเร็จนะฮะทีนี้ครับคนกรกฎนะครับในช่วงนี้ ดาวการงานนะครับมันมีหรือเขาเรือนภพการงานมีดาวศุกร์กับดาวราหูอยู่นะครับเป็นดาวคู่นี้ฮะมันเป็นดาวคู่ดาวที่ทำงานสนุกนะหรือว่ามีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะฮะอีกอย่างนึงครับในช่วงนี้ถ้าทำงานต้องใช้ไหว พริบเยอะๆเนื่องจากว่า จะมีเหตุปัจจัยนะครับที่ต้องคิดอะไรที่ซับซ้อนมากกว่าปกตินะครับ อาจจะมีคนกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าคนใส่ความหรือว่าบางคนวางยานะฮะบางทีมันเป็นอะไรก็ได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็คิดเยอะๆนิดหนึ่งในการทำงานนะฮะมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลแล้วก็อย่าตามน้ำนะครับใครที่ทำอะไรซิกแซกเราอย่าไปตามน้ำนะครับมันมีอย่างครับคนราศีกรกฎนะครับในวันนี้ผมเน้นข้อหนึ่งคือทั้งหลายทั้งปวงแล้วนะครับ อยากทำอะไรให้รีบทำนะครับแล้วก็อาจจะซุ่มๆสักนิดนึงก็ได้นะครับคุยเรื่องส่วนถ้าจะต้องคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าคุยส่วนตัวดีกว่าคุยเป็นหมู่คณะนะครับในช่วงวันสองวันนี้นะ การเงินครับหมุนทันแก้ปัญหาเรื่องการเงินนะครับได้อยู่นะฮะดาวการเงิน คือดาวอาทิตย์นะฮะและช่วงนี้ดาวอาทิตย์โคจรเด่นมากนะครับอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าเรือนคู่มิตรนะฮะซึ่งมิตรก็หมายถึงเพื่อน แปลว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีเพื่อนหรือคนที่เรารู้สึกดีด้วยนะฮะเขาก็ช่วยเหลือเรื่องเงินทองได้แล้วก็มันมีอย่างครับในช่วงนี้ถ้ารายจ่ายนะ มาเลยครับเรื่องของบ้านนะครับคนในบ้านและคนในครอบครัวครับค่าใช้จ่ายเหล่านี้โอ้โหเพียบเลยนะฮะมันก็จะเหนื่อยๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าโอ้โหทำงานหนักหน่วงเหลือเกินก็ยังต้องมาหา รายรับรายจ่ายที่มันต้องไม่ค่อยสมดุลอีกนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่ร้อนๆใจเรื่องของเงินทองนะครับแต่ยังหมุนได้นะฮะพอจะหมุนนะครับแล้วก็คอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นอย่างดีครับได้ดีไม่ต้องกลัวเนาะ เรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดเป็นช่วงที่โดดเด่นนะฮะการพูดคุยใกล้ชิดกับใครนะครับเขาจะรู้สึกดีกับเราแล้วก็มีโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าคนที่โสดช่วงนี้เด่นส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักคนนี้ก็เป็นวันที่ดีครับถ้ามีปัญหาอุปสรรคใดก็จะช่วยเหลือแก้ไขแล้วก็ดวงเขาเสริมกันนะตัวเรากับเขานะครับเสริมกับเราไปว่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาให้แก่กันและกันได้ครับสุขภาพร่างกายครับร้อนในครับความดันแล้วก็น้ำหนักตัวนะฮะส่วนท่านที่วัยสวครับมีปัญหาเรื่องของปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับแล้วก็มีอาการกรดไหลย้อนนะฮะโอเคต่อมาชาวราศีสิงห์นะฮะกิจกรรมภารกิจธรรมครับวันนี้ราศีสิงห์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์เช่นเดิมนะครับแล้วก็มีดาวพระจันทร์อยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภมันมีลาภฟุกๆนะครับอาจจะมีข่าวดีมีสิ่งที่เราทำแล้วทำถ้าจะยากๆอยู่ๆก็สำเร็จแล้วก็มีเรื่องของการงานนะครับคุณสามารถเน้น การแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองหรือว่าเรื่องยากๆกว่านี้ทำได้นะครับโอกาสทำและสำเร็จมีสูงนะครับนี่คือจุดเด่นนะแล้วก็ประการต่อมาครับ เรื่องของการงานนะฮะดาวการงานคือดาวพระศุกร์นะครับและดาวพระศุกร์โคจรตำแหน่งเรือนภพสุภะแปลว่าความสุขนะครับมันแปลว่าวันนี้คาดหวังเรื่องของการงานได้ครับแล้วก็มีผลประโยชน์ต่างๆที่เราอยากได้ครับก็วันนี้พอจะ เร่งเรื่องผลประโยชน์ได้นะครับหรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์ได้นะครับแล้วก็ต่อมาระยะนี้ถูกใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ บางทีเราก็ ทำอะไรสักอย่างอยู่เนาะแล้วก็อยู่ถูกใช้งานอะไรเงี้ยนะครับแปลว่ามันจะไม่ได้ทำงานปกติราบเรียบเหมือนเดิมแต่มีงานแทรกงานด่วนคอย ถูกใช้ไว้วานทำอะไรด้วยนะครับหรือบางทีเราอาจจะปลีกตัวเองก็ได้นะครับทำอะไรที่มันด่วนปุบปับฉับพลันแปลว่าวันนี้ เอาแน่เอานอนนะครับในภารกิจเรื่องของการงานยังไม่ค่อยได้นักนะครับแต่ข้อดีนะครับในวันนี้ก็คือเรื่องของถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนมีปัญหาเรื่องเงินทองหรือเรื่องของการงานครับจะมีทางแก้มีตัวช่วยนะฮะอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับคนราศีสิงห์นะครับ เรื่องของการเงินนะฮะระยะนี้ใครที่เดือดร้อนนะครับหรือมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของเงินทองนะครับมันจะมีตัวช่วยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเล่นการพนันนะฮะหรือว่าอะไรที่มันซิกแซกนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันซิกแซกเพราะว่ามันจะถูกจับได้นะครับคนราศีสิงห์จริงๆเป็นคนที่โกหกไม่เก่งนะครับตรงไปตรงมาสิเก่งนะครับฉะนั้นแปลว่า จะมีคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาครับเขาก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ครับถ้าเราเดือดร้อนนะครับนี่แหละคือคนราศีสิงห์นะมันมีนัยยะอย่างครับคนราศีสิงห์คือเรื่องของดาวการงานนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับงานใหม่ๆงานที่ต้องแก้ปัญหาด้วยนะครับแต่ทำได้ดีผมเน้นว่าหน้าที่การงานเนี่ยพอไหวครับมันดูการเงินนิดนึงนะฮะช่วงนี้นะครับมุมดาวการเงินเนี่ยมีโอกาสที่มีข่าวดีนะครับการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองเรื่องเงินทองสำเร็จมีดวงเกี่ยวข้องกับคนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ถ้าเดือดร้อนก็ตามจะมีตัวช่วยนะครับแล้วก็มีโชคฟลุกๆนะครับมันมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่เราอยากทำนะครับแล้วก็ใช้เงินในมุมของคุ้มความเรียกคุ้มค่านะฮะไม่ว่าจะค้าขายก็ขายดีนะครับถ้าต้องซื้อนะฮะก็ซื้อได้ครับในช่วงนี้ก็ได้ของที่ดีราคาที่ถูกนะครับนี่ก็เรียกว่าเก่งนะฮะหาเงินเก่งนะฮะคนราศีสิงห์แต่ว่าใช้เก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะครับเก่งได้แต่หานะครับหรือว่าเก่งเอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่าให้เก็บเหลือเนี่ยยากมากนะครับโอเคต่อมานะครับมุมดาวถ้าใครที่ ความรักนะครับทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักเด่นมากการพูดคุยการใกล้ชิดสนิทกับใครวันนี้เป็นวันที่คุยปรึกษาหารือเรื่องต่างๆแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันได้ไปอย่างดีวันนี้มีอะไรปรึกษาหารือแฟนเรานะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของคนที่สุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีดวงป่วยไข้ไม่สบายท้องผูกท้องเสียครับส่วนท่านในวัยสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระยะนี้ดวงตาสายตาครับจะมีปัญหาได้นะฮะดูราศีกันครับกิจกรรมภารกิจครับที่ทำวันนี้เป็นวันที่ดวงดีนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการต่อรองนะครับดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนภพลาภะโชคลาภไปอยู่ตำแหน่งของการงานครับแปลว่ามีโชคจากงานนะฮะค้าขายจะเด่นหน่อยเพราะว่ามันเห็นเป็นเงินนะฮะเป็นรูปร่างเป็นตัวเป็นตนเนาะก็ค้าขายดีนะครับส่วนคนที่เรื่องของไม่ได้ค้าขายนะครับวันนี้ก็จะเน้นนะครับเรื่องของตัวเลขและเงินทองครับโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงเพียงแต่ว่าระยะนี้ครับผมห่วงราศีกันอย่างครับคือ คนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหรือเข้าของเครื่องใช้นะครับส่วนตัวของในบ้านครับมันเสียมันหายมันแตกมันพังนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวด้วยนะครับมันมีอย่างครับในช่วงนี้ถ้าใครที่เดือดร้อนนะครับปัญหาอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจครับจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะฮะตัวนี้จุดเด่นมากนะครับ มันมีความเฮงเรียกว่าเฮงดีกว่าเนาะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าได้ทำโปรเจกต์หรืองานอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยได้ทำมานานก็ได้ทำนะครับแล้วก็เผลออาจจะมีเรื่องการเดินทางระยะสั้นบ่อยด้วยนะครับมันมีอย่างครับในช่วงนี้คนราศีกันนะครับคือถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสโคจรรวมกันซึ่งมันโคจรในมุมเชิงบวกโคจรในมุมของการให้คุณมากกว่าให้โทษนะครับแปลว่าให้คุณในมุมของการที่คุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือภารกิจสำคัญนะครับวันนี้มันเป็นการการันตีได้ว่าท้ายที่สุดเราจะสำเร็จนะฮะนี่แหละจุดเด่นคราวนี้ราศีกันครับเรื่องของการเงินนะครับระยะเนี้ย ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวไหลมาเทมาจริงครับไม่ใช่เงินไหลเข้านะฮะเงินไหลออกนะฮะฉะนั้นบางทีจะเป็นเรื่องของแฟนเราลูกเราบุพการีเรานะครับหรือว่าซื้ออะไรส่วนตัวครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายทุกทางมาหมดเลยนะครับแต่มันก็คือข้อดีคือมันจะแก้ปัญหาได้มันจะเจรจาต่อรองสำเร็จนะครับหรือว่าจะเคลียร์นะครับเรื่องของหนี้สินนะครับมีแนวโน้มนะครับเป็นในทางที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาฮะเรื่องของความรักนะครับระยะนี้มันมีคนที่โสดครับช่วงนี้มันมีความโหยหาอะไรอาวรณ์กับความรักหรืออาจจะแบบมีคู่ก็ดีนะอยากมีคู่บ้างเลยนะครับก็สามารถทำได้ครับช่วงนี้ใครที่คุณคุยด้วยนะครับเขาก็จะสานต่อความสัมพันธ์ได้เพียงแต่ว่าระยะนี้คนที่มีคู่เป็นแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ระวังเขาป่วยแค่ไม่สบายนะครับหรือว่าเขาอาจจะอารมณ์หงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจมันก็จะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ครับดังนั้นคนราศีกันระมัดระวังความขัดแย้งนะครับระหว่างคนในครอบครัวหรือว่ากับแฟนเรานะครับสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับคือ1ปวดหัวครับจุกเสียดแน่นท้องนะฮะแล้วก็ระวังไมเกรนครับตอนนี้ในวัยสวครับระวังความดันครับแล้วก็เรื่องของน้ำตาลในเลือดนะครับรวมถึงเรื่องของระบบไตหรือแบบเรื่องของกรวยไตหรือว่าไตทั้งหลายนะครับช่วงนี้จะมีปัญหาได้ครับอย่ากลั้นปัสสาวะนะแล้วก็นะครับประการต่อมาครับ ใครที่ ทำงานนะครับทราศีกันนะครับมีข่าวดีเรื่องงานและไม่พอนะครับช่วงนี้สปีดงานได้แล้วก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่ว่าถ้าเตือนนะครับระยะนี้ ความรักนิดนึงนะครับในช่วงนี้ระวังนอกจากแฟนเปิดข้าไม่สบายแล้วนะครับระมัดระวังเรื่องของความหึงหวงจะทำให้ทะเลาะกันแล้วก็ระวังเรื่องของการคุยกันบางเรื่องแล้วทัศนคติไม่ตรงกันนะครับประมาณนี้มากกว่านะครับแต่ว่าไม่ใช่เราต้องยอมตลอดนะฮะแต่ว่าอาจจะยืดหยุ่นนะครับอะไรยอมได้ก็ยอมอะไรที่ยอมไม่ได้มันก็ต้องมีอุดมการณ์ตัวเองนะครับประมาณนี้มากกว่ามันจะอยู่กันได้ยาวนะครับกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมฝ่ายเดียวนะฮะประมาณนี้นะสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ระวังร้อนในครับแล้วก็ปวดหัวฮะแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนท่านที่ในวัยสวครับมีการจุกเสียดแน่นท้องครับดวงตาสายตาจะเริ่มมีปัญหาครับแล้วก็ระวังภูมิแพ้นะครับโอเคต่อมา ดูบทสรุปครับคนราศีกรกฎครับเสน่ห์ราศีกรกฎครับเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะโงเ่เฮงเน้นคอไว้ได้ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมกิจกรรมภารกิจที่ทำมีความคืบหน้าไปทางที่ดีขึ้นอะไรยากๆมันจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือนะครับกรกฎช่วงนี้แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเสือซุ่มจะดีครับคือคอยซุ่มนะครับในการทำงานในการจะ present งานหรือว่า คือมันต้องเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดตัวนะครับผมจะเน้นย้ำช่วงนี้เสมอนะครับแล้วก็ช่วงนี้ใครถามอะไรก็ตามก็ตอบตรงๆนะฮะ ถ้าจะอะไรไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้นะครับประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วคนราศีกรกฎนะครับมีความคืบหน้าเรื่องของการงานแล้วก็ภารกิจที่ทำวันนี้ไปในทางที่ดีขึ้นครับแต่เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเลย พอหมดวันทิ้งหัวถึงหมอนนอนสนิทแทบสลบนะครับนี่คือลักษณะของคนราศีกรกฎนะครับต่อมาเป็นราศีสิงโตเจ้าป่านะครับระยะนี้เหนื่อยนะฮะบางคนไปเที่ยวนะวันนี้นะครับถึงจะเป็นวันหยุดนะครับแต่ว่าให้รู้ว่าโอเคนะวันนี้มุมดาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางปลอดภัยครับมีดวง entertain นะครับได้เจอหรือได้ทำในสิ่งที่เราพึงพอใจนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ถ้ามีความเดือดร้อนนะครับก็จะมีคนช่วยนะครับมันเป็นจังหวะที่ผมมองว่าเป็นช่วงดีนะแต่ว่าระวังเรื่องของการเลื่อนนัดผิดนัดนะครับแล้วก็ เรื่องของงานแทรกงานด่วนนะครับแปลว่าวันนี้ถ้าเคลียร์งานให้ไวได้ดีนะครับควรจะไว เอาไว้ก่อนนะครับแล้วพอสายๆหรือว่ากลางวันหรือบ่ายๆครับมีอะไรด่วนเข้ามาคุณก็จะได้ไม่ต้องร้อนรนนะครับโอเคเนาะทำงานล่วงเวลาบ้างก็ดีด้วยเพราะเรียกว่าทำงานเผื่อนะครับเผื่อผลงานของวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้บ้างนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต่อไปนะอาจจะเป็นช่วงปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้านะครับงานด่วนงานยุ่งมันเยอะมันจะทับงานหลักของเราฉะนั้นเรา speed งานเต็มที่ในช่วงต้นคือครึ่งวันก่อนก็ดีนะครับโอเคนะ ต่อมาครับ แต่บอกก่อนนะครับราศีสิงห์ครับคิดอะไรไม่ออกเสื้อผ้าสีมงคลนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับคิดอะไรไม่ออกให้ใช้ดวงตาให้มีพลังเป็นพิเศษนะครับโอเคต่อมาชาวราศีกันนะฮะ สนิทราศีกันครับเสื้อผ้าครับวันนี้เน้น two-tone 2สีสักวันนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ ดวงตาครับแล้วก็ปากนะครับแล้วก็ใบหน้าเกลี้ยงเนียนนะฮะกิจกรรมภารกิจทำครับวันนี้มีเรื่องของการเงินนะครับที่มีรายรับเป็นพิเศษแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาการเจรจาให้แก่คนอื่นนะครับก็สำเร็จด้วยนะครับวันนี้ครับคนราศี กันนะครับดาวประจำตัวคือดาวพุธโคจรเป็นประระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็เสียเปรียบในการสนทนานะครับหรือว่าคุยแล้วก็ตามโอกาสเสียเปรียบมีนะครับฉะนั้นนะครับช่วงนี้มุมดาวถ้าเป็นไปได้ครับหาโอกาสหาจังหวะนะครับในเรื่องของการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่คุณคุยด้วยแล้วสบายใจที่สุดนะครับมันเป็นการชาร์จแบตอีกประเภทหนึ่งนะฮะในการคุยกับคนที่เราสบายใจนะครับแล้วก็ระยะนี้คนเกิดในราศีกันนะครับค่าใช้จ่ายเยอะแต่หมุนเงินได้ทันระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับร่างกายหรือว่าเข้าของเครื่องใช้นะครับช่วงนี้นะครับดวงน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับระวังเรียกว่าเสื้อผ้ามันจะใส่ไม่ไหวนะฮะพยายามหาวิธีลดได้แล้วนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ประการต่อมาอีกนิดนึงครับคนราศีกันนะครับระยะนี้ถ้าใครตั้งใจหรือคาดหวังนะครับอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะทำงานส่วนตัวหรือว่าจะหางานอดิเรกมากลายเป็นงานหลักหรือว่าอะไรทำอะไรก็ตามนะครับลองศึกษาหาความรู้หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยผมอยากให้คุณลองมองหารายได้พิเศษทางใดทางหนึ่งนะครับจากนี้ไป บ้างนะครับนี่แหละสำคัญนะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ฟังช่วงกลางคืนก็ขอให้หลับสบายหลับฝันดีส่วนที่ฟังในวันรุ่งขึ้นนะฮะอยู่รอดปลอดภัยให้แคล้วคลาดด้วยแล้วก็มี ข่าวดีเรื่องเงินทองและข่าวดีเรื่องของความรักและสุขภาพด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะฮะพรุ่งนี้เจอกันครับผมรออยู่ที่ดีที่เดิมครับตลอดเวลาแล้วก็ ดูแลร่างกายของตัวเราด้วยนะแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับช่วงนี้คนป่วยไข้ไม่สบายเยอะครับสวัสดีครับ